บาดเนี้ย
สวัสดีครับผมเป็นพี่น้อง
ไม่ใช่น็อต
พบกับช่องพ่อใหญ่ธรรม JO2 official ครับ Official ครับ พ่อใหญ่ธรรมพาเบาได้คือเก่าพี่น้อง วันนี้มาอยู่สำนักงานชอช้างมิวสิกครับ
พื้นมันบ่เรียบ
ติดตามเรื่องการติดตั้งไฮดรอลิกครับของถนัดเกี่ยวการช่าง ได้แท้ที
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นผมบังภูเขา
ภูเขาภูเขาบางเส้นผมนะวะโดนมันเนี่ย
ผมว่าผมว่ามันเป็นอย่างที่ อันที่มันพูดกันนะมันถืออยู่หรอกแต่ว่าผมว่ามันเป็นน้ำข้นไปจำสายให้มันเห็นงานให้รีเลย์มันเห็นงาน
นี่
ที่จริงมันต้อง
ฟังลูกพี่บอกครับ
คู่กันไหม
เฮ็ดเป็นครูแบบนั้นเด้
เมียนแล้วจะมันไปต่อผิดที่นี่มันก็เลยกลายเป็นว่า
เดะ
มันก็เลยสาบกันน่ะ
อืม
ออกโชว์ดู
ย่านมันดอกมันบ่ถูกบ่บ่สวด
ออกโชว์ เอฟ ซี ดูโอเค
เอาก็บ่รู้เนาะ
ออกโชว์ดูมันถึกบ่ถึก
มันที่ได้รู้
เอาเลขสามสามสาม สามสามที่ออก
มันที่ออกไง
ปาดแน่นมันนี่ออกอยู่อ่ะ
ออกแล้วนะ
โอ
เฮ้ยอีกเนาะ
้ มาตรฐานจังซี่คืออยู่ อันบักมือเว้นตีจะมันมุ้งอย่างกันเนาะ ห้าคนหกคนก็อยู่ออก
เนี่ยมันมันมันที่ดีของว่าเวลาออกมันที่บอสตะเลิดที่นะมันก็ต้องการการนี้
นี่แหละของดีอ่ะ พออีกหน่อยหน่อย พออีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึง พอโอ้มาตรฐาน
นี่ออกออกไปเลยเนี่ยที่จริงแล้วถ้าถ้าตัวตัวเนี่ยมันเป็นต้องเป็นคู่กันนะว่ามันจะคือ
เนี่ย
เข้าบ่เนี่ย
ต่อสายนะต่อสาย
แม่นเขาต้องไปตัดสายตัวคนคนมันน่ะ
โอ้สีนี่แม่มึงเว้นนี่อยู่จนฉี่แตกเว้ย ยังบอกอยู่เว้ย ฝาเด้อฝาตึงอย่าตกใจเด้อ ฝาหลัง คุมเองแสดงเองครับ
งูเปิด ลูกวิ่งมวยนี้เนาะ
มันบ่มีหรอก มันจะมีวิธีเฮ็ดของมันอยู่หั่นล่ะเดี๋ยว
ยังมหอนยามมันยังมหอนยามมัน
เพราะว่าทางทางใต้มันบ่ทันได้นั่นเด้ ไอ้ วงเดียดตัวทางใต้มันยังบ่ทันได้
โยกกระดูเอาอย่ากดเงาไร กดเงาถ้า มันใหม่อีกยากอยู่เด้อ ตึง เรียบแปรครับพี่น้อง
มาก็เป็นด้วย นั่นมันได้ตรงนั้น
โอ
เนี่ย้แต่ความอยู่อย่างไปกดอย่างเตลิดเนาะ
เจ็บไต
บ่เจ็บตายดอกหากันพ่อผู้หลา เอากับเขาบ่ได้เป็นคนตัวตั้งแต่เริ่มแรกเลย
อืม
นั่นหว่าตัดสายก็ได้ยังไงตัดสายก็เขาตัดนั่นแล้ว
เป็นไหม
อันนี้
เพิ่ม
หึ
เปิดเป็นไหม
เกิดเด็ด
มันล็อกได้ล็อกแบบ
โอ้คล่องหลายพูดอะ คล่องหลาย
น้ำมัน
เบียร์เบียร์เปิดบ้าได้ไหมถูกไหม
เบียร์เอ้ยเบิ่งน้ำมันนะเบียร์
มันมีอันเดียวที่ใช้ตัวนี้
เออนั่นแหละ
ตัวชุดแล้ว
ต่อเปียมันถึงมันถึง แข็งพวด
สบายใจแล้ววันนี้ยิ้มได้แล้ว
ไอ้ บอกผมมาอยู่
ตอนนั้นมันก็ต้องได้ใส่ตัวนี้ร้อยแต่ก็บ่ถึง มันก็บอกเท่านั้นเนาะมันก็ตั้ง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 เนาะมันแข็งหมดอ่ะ
กระบอกมันน้อย
อืม
แกนมันน้อยแกนมันน้อย
ก็เก็บไหม
แกนมันน้อย
เดี๋ยวหน่อยน้ำมันน้ำมันบ่ขาดหรอก หรือหรือยิงตัวถึงแล้วก็เติมไม่อีก
เนี่ยมันต้องอันนั้นมันก็ต้องไป ต้อง
ไม่ใหญ่ห้างกัน ใหญ่ห้างหนึ่ง
ไปเที่ยวแล้ว
คันอยากได้คนเติมน้ำมันนะโทรหาบ้านของไผ่เด้อ โทรหาบ้านของไผ่คันอยากได้คนเติมน้ำมันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแล้วอันนั้นเขาอัน
เอา ก็บอกลงมาพี่เนาะ
อันนั้นเขาจะค่อยมาออกไม่ติ
เปิดเปิดเลยนะครับ
เนี่ยครับมันต้อง
เปิดตรงนี้
เพื่อเนี่ย
เอาเปิดมัน
โอ้มันเท่านั้นบัดนี้เนาะเปิดง่ายอ่ะอีพลอย
อ๋อ บ่ได้ใส่แล้วผมว่าบ่ได้ใส่แล้วพอถอดตัวนี้ออกเลย
เออ
ก็มาใส่นี่เลย
บ้านคุณแม่ที่ว่าไม่หน่อยอยู่คุณแม่อยู่คุณ
เดี๋ยวเอาเอาเชื่อมไหมไม่เอา
เบียร์ออกมาเชี่ยมไหมเบียร์ เฮ็ดมันแล้วรถ
มันบ่ได้แตกแตกนี่มัน
อ้าวถึกใจแล้วครับพี่น้อง
ผมมันว่างานมันไปตามนั่นพร้อมเด้ตามนั่นเยอะคัดกันเลย
มันไปคัดอัน คลิปล็อก
เลยว่ามันหยังเลย โอ้ยหามเลย
นี่ด้วยล่ะ
นี่บ่ได้ต่อยบ่ได้ใส่ไฟนี่
เอาสลับไปเลย
ภูเขาบังเส้นผม
บ่แม่นเฮาบ่ฮู้จักว่าเขาเฮ็ดจังไดไว้
อืม
เออเฮาบ่ฮู้เด้ ถ้าถ้าอีหยังก็สร้างถ้าเฮาได้เฮ็ดแต่เริ่มต้นน่ะหรือว่าเอาง่ายๆคือคือคือระบบเนี่ย
อืม
ถ้าคนอื่นเดินสายมาอย่างมามันก็เป็นจังซี่น่ะผมตอบไว้เลยเด้
เจ้าจูนผมไม่เปียง
เออแล้วจุนผมเฮ็ดหยังเนี่ยเนี่ยไปหยัง
คือจูนแบบนี้
อืม
โมโหแล้วตอบ
ผมก็บ่รู้แหละว่าผมบ่ผมบ่รู้ว่าสายไฟเส้นไหนมันจังไดเนาะ
อืม
ทีนี้เขาบ่รู้ว่าเขาต่ออันใดคู่อันใดนะเขาก็ต้องเฮ็ดหา
แบบนี้
เขาบอกเขาเสียไปดันเขาอีก
บ่ฟังเขา
บ่ฟังเขา มันก็บ่แม่นแหม
เจ็บเป็นโทษไปด่าเขาแล้ว
เข้าใจบอกว่ามันบ่น่าแม่นนะ
ฮะ เจ็บเป็นโทษไปด่าเขาคิดว่าในใจอะ
ก็ก็ว่าแต่มันบ่ได้ก็อีไปโทรไปจมอยู่หรอก
กดโทรศัพท์แล้ว
อืม บ่แม่นบ่เอาตามที่เจ้าเฮ็ดมันเลยนะ
เงี้ย
มันต้องเป็นคู่กันดิ
มันต้องไปคู่นั่นละ
คือคือคือที่ตอนเจ้าเฮ็ดน่ะ
อืม
ทีนี้มันบ่ได้ย้อนหยังย้อนว่าเขาต่อสายสายกลับเนี่ยมันไปอีกอันนึง
อืม
มันก็เลยไปทำงานอีกอย่างนึงสินะ
สับกัน
นี่มันสับกัน คือมันตั้งได้เด้ตั้งให้ออกตั้งให้เข้าได้เด้
อืม
ที่จริงตัวน้อยสองตัวน่ะมันต้องเปิดพร้อมกันตัวนึงดันออกมาตัวนึงก็ต้องเอากลับเข้า
บัด
แม่น
ทางนะ
อืม
แล้วมันจะไปเฮ็ดงานอีกตัวนึงพุ่น
บุหรี่มันไปกลับเข้าทางอีกตัวนึงพุ่น
แม่น
คนละเส้นคนละสายอีก
คนละสาย
บัดนี้ ผู้ที่บ่ได้เดินระบบตั้งแต่เริ่มต้นมางมน้ำก้นบ่เนี่ย
เออมันคนไป
พอตาแตกพอยังเฮาอยู่ด้วยล่ะ
ได้ก็บุญหัวแล้วดีแล้ว
โอ้ ยินบ่
ฮะ
สามนาทีไอ้ก็แล้วดอกสั้น
บ่
นี่บ่
กันสั้นกันสั้นผมยึดได้เถียงแล้วตอนแรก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 ดิ มันต้องเป็นจังซี่ มันต้องเป็นคู่กันจังซี่เป็นคู่กันจังซี่
อืม อืม
แล้วมันโมเมนต์มันเป็นคู่สมมุติว่าซี่อันนั้นว่ะมันบ่คู่กันอยู่เพีย
อืม เออ
อืม
เอามันบ่คู่กันอยู่เพียมันเป็นได้จังได
มันคำอ่ะ มันคำอ่ะ
นี่แม่นี่แม่ปกติมันต้องจังซี่จังซี่
เออ เออ
แม่นบ่กัน
อืมมันคำ
เดี๋ยวญี่ปุ่นเขาเฮ็ดมาจังซี่ดิ
อ๋อมวยหรอกญี่ปุ่นนะ <laughs> ญี่ปุ่นไม่หรอกอีก
บ่แม่นหรอ
Made in Thailand ดอกกันนะเป็นจังซั่นนะ
นี่ตัว control ขึ้นอยู่กับตัว control control เนี่ยก็คือ
บัดนี้ บัดนี้ตรงมาบัดเนี่ยตรงแล้วตินะ
มัน ก็คืออยู่นี่มันตรงออกเข่าแต่
อยู่เนี่ยมันตรงแต่ว่าสาย
แต่ตัว
โอ้ไปสับอยู่ใน
อยู่แล้วมันบ่ตรง
สายสายที่ไปสร้างงาน
พุ่นอีก
เออตัวสั่งงานบ่นั้น
อ่า
ให้ปั๊ม
ต้องไปสับ
บ่ตรง
เฮ็ดงานน่ะให้โซลีน้อยเฮ็ดงานน่ะบ่ถึบ่ตรง
พุ่นอีก อืม อืม
เขาก็เลยต้องไปวุ่นวายอยู่อยู่พุ่นที่เขาวุ่นวายอยู่น่ะ
เสียน้ำมันทิ่มบ่แม่นน้อย
ที่เราต่อไว้น่ะ เราต่อถึงเลยได้ตอนแรกอ่ะ
ๆเออ
ที่บอกอบอกต่อน่ะผมก็ไปดันแล้วเนี่ย
เออ เออเจ้าก็ได้
เอาก็มันบ่แม่นเนาะความเป็นจริงมันบ่แม่นแบบนั้นจะเข้าใจบ่
ผมจำคำนั้นได้อยู่
อืม
เจ้าที่ไปทำอย่างมันเจ้าคือบ่ถามผมนี่
อืมเอา
<laughs>
โอ้ย เอาเอาง่ายๆเดี๋ยวเดี๋ยวคันนี้เราผมต่อย เจ้าว่าผมมีต่อยถือวะ
มาดูแล้ว ก็ได้ถึกแล้ว
เอาผมมีต่อยเองเลยเนี่ยคันเนี่ยเอาผมมารถเนี่ย
ฮะ สร้าง สร้างไฟไปหาเล่นอีเล็กก็ได้ถึกเก่าแล้ว
คือผมผมก็เฮ็ดได้เบิดอยู่เด้แต่ผมเป็นอย่างบ่เฮ็ดคือจริงๆผมเฮ็ดอย่างหลายอย่างเอา
แม่นอยู่ดอก
มันปวดประสาท
มันหลายอย่างปวดประสาทอีหลีเด้
อืม
เฮ็ดหลายอย่างก็
อืม
เปลี่ยนหลายอย่างก็เมื่อยหลายอย่าง
เห็นบ่ คลิปนี้ ถ้าผมเผยแพร่ไปเรามันขึ้น ไปหาช่อช่างเนี่ย
เบิ่ง
อย่าหัวเขาว่างเลย
เนี่ย
ผมมีความสุขละได้ยินเจ้าจมทันว่าโอเค <laughs> คนน่ะมันเป็นโรคจิตในทางเดียวกันเลย
คือคือมันเป็นที่ เนี่ย ถ้าเขาเขาบ่อยากอ่านอยู่นั่นน่ะมันบ่ได้ยากเลย คือเขาจับเขาจับไปเขากดตัวใดมันก็สั่งไฟตัวนั้นเราออกไปอ่ะ
อืม
ตัวใดที่สั่งไฟตัวนั้นเราออกไปนี่เขาอยากอยากให้ control ตัวใดเขาก็ไปไปต่อให้มันถึงอยู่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 ตรงนั้นปั๊มนั้น
อืม
มันก็ถึงกันด้วย อันนี้มันต่อสับกันเนี่ยตอนนี้
อืม มันเกี่ยวกับสายไฟปะ
กับคนต่อสายไฟนี่แหละผิดอ่ะ
อ่าโอเค
คนต่อคนต่อชุด control นี่แหละผิดอ่ะ
ไฮดรอลิกไฮดรอลิกก็ถูกแต่ว่าสายไฟสับกัน
ไฮ ไฮดรอลิกก็ไม่ถูก ก็
เฮ้ยเสียงยังห้องวะ
ใช่ไง
โอ้เสียงล้มเสียงล้มเสียงล้ม ล้มรถบ่ อืม
คือคือคือมันเป็นที่มันเป็นที่ อธิบายไหม คือคนต่อมาผิด
อืม
คนต่อมาสั่งงานผิดเขาก็ต้องต่อผิดตามเขาเด้เพื่อให้มันใส่งานเด็ก
อืม เริ่มจากระบบไฟ
งั้นเริ่มจากระบบไฟ
พอไฟผิดปุ๊บไฮดรอลิกก็ต้องสับตาม
ก็ต้องสับตามเด้ต้องหา
บัดนี้นี่ ปุ่มก็จะพยายามเฮ็ดให้มันถูกบัดทีนะ
อืม
มันเฮ็ดถูกได้ยังไงล่ะถูกอยู่ปุ่มอ่ะ
คือปุ่มมาถือ
อืม
ก็ทุ่มก็ถือของมันถืออยู่แล้วที่มันสั่งสั่งงานไปน่ะมันถืออยู่แล้ว
มันก็ถูกด้วยเพราะว่าเขาสับฮะ
บัดนี้เขาไปซับพุ่นละ
เพราะว่าเขาสับพุ่นให้มันถือกับปุ่มนี้
เออนั่นแหละ
โอ้
มันก็เลยกลายเป็น
วานว่าไงว่าวานเขามะลิได้เกี่ยวเขาร้อยด้วยนะ
อืม
โอ้โหมาตรฐานได้คือเก่าพี่น้อง
โอ้คันนี้ได้คันท่านนี้ได้เถียงแล้วหรือเนาะ
ฟังจมซะเด้
ผมก็บ่อยากเถียงคนแบบไหนผมจะไม่ได้เถียงกันนี้
อ แต่ว่า ที่พามาฟังคลิปนี้ซะเด้อผู้ใด เอฟ ซี ชอช่างก็ได้ได้ฟังเสียงเราแล้วนอนหลับแท้ๆขึ้นว่า เอาคลิปนี้เอาซ้ำนี้ละ อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขุสุขคนโชคดีมีใช้ได้คือเก่าพี่น้อง